สวัสดีครับพบกับช่อง wangyai news ช่องสาระความบันเทิงเกี่ยวกับวงการเกษตรของคนแวงใหญ่นะครับวันนี้ผมอยู่ที่งานบุญกุ้มข้าวนะครับหรืองานบุญคุณลาน งานบุญคุณลานก็จะเป็นงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวอีสานนะครับผม ก็จะเป็นการสู่ขวัญข้าวก่อนที่จะเอาข้าวขึ้นยุ้งฉางนะครับผมก็จะมีการสู่ขวัญเนาะก็ในงานนะครับก็จะมีพิธีเปิดหลังจากสู่ขวัญเสร็จแล้วก็จะมีการประกวด นะครับก็จะเป็นประกวดข้าวจีประกวดของใหญ่นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีการรำบวงสรวงกันอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับผมยังไงซะเดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันข้าวจีกันก่อนแล้วกันนะครับผมไปครับไปดูครับกำลังจะแข่งขันแล้วครับผม ครับตอนนี้เราก็จะเป็นการแข่งขันจีข้าวโป่งกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วครับว่าข้าวโป่งที่จีออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เรารอดูด้วยว่าตัดสินแล้วของทีมไหนจะได้ที่หนึ่งนะครับผมนะครับ
ลีลาครับลีลา
โอเคครับตอนนี้
อ้าวนะครับขอบคุณครับท่านคณะกรรมการครับ
ซุ้มของเกษตรเรานะครับเราก็กำลังจะมีการแข่งขันพาข้าวชาวนานะครับก็
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ในพาข้าวต้องมีอาหารอย่างน้อยสามอย่าง
เดี๋ยวครับให้คณะกรรมการได้ตรวจสอบก่อนนะครับว่า
นะครับ แต่ตอนนี้
เราถูกถูกลักษณะตามขั้นตอน
อาหารอีกอย่างหนึ่งที่เป็นอาหารหลักของพี่น้องชาวอีสานเราก็คือส้มตำนะครับเขาก็กำลังจะทำ
นะครับ เต้นได้ครับเต้นได้ครับกองเชียร์เชียร์ได้ครับ
ทำส้มตำเพื่อไปใส่ในพาข้าว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแต่ละทีม จะมีลีลาในการทำตำส้มตำกันยังไงบ้างนะครับผมไปครับไปดูกันครับ
หนึ่งสองสามสี่ทีมหักไว้ทั้งหน้าครับทีมหักไว้ทั้งหน้า นะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะประกวด
หนึ่งนะครับเดินนะครับเอาขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
ของใหญ่ นะครับตอนนี้ก็คือจะเป็นกล้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากล้วยเครือใหญ่มันใหญ่ขนาดไหนที่ได้ที่หนึ่งนะครับ ผมแบรนด์กำลังชั่งอยู่เลย
เอากรรมการสามท่านนะครับดูน้ำหนักครับดูน้ำหนัก หมายเลขหนึ่งได้สี่กิโลครับ ที่สามแล้วน้องที่สุดไหมครับที่สามน้อง เอาช่างเลยครับช่างเลยนะครับหมายเลขสอง น้ำหนักครับ สิบหกจุดหนึ่ง
大家好，我叫วรวัฒน์
เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปด
在บ้านตะแคเฉียวเฉ
ู ตลาดนัดชุมชนนะครับ
四年级学习。
ก็จะเป็น
我们的学校在孔定里
ตลาดนัดที่เอาสินค้าทางการเกษตรของหลายๆหน่วยงานเข้ามานะครับ
文爱县文爱区第五村九学区ห้า
ไม่ว่าจะเป็นโคกหนองนา ไม่ว่าจะเป็นยังสมาร์ท นะครับไม่ว่าจะเป็นของเกษตรกรทั่วไป
บ้านตะแคเฉียวเฉ
นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
的英语是พงศักดิ์ตั้งวานิชชกพงศ์โกซื่อ可校长是
ว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะครับ ไปครับ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยครับแม่
มีแคบหมูค่ะ
แคบหมู
เป็นพวกอาหารค่ะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นของยังสมาร์ทของทีมยังสมาร์ท อันนี้ก็เป็นของยังสมาร์ทเหมือนกันนะครับ ครับ อันนี้เป็นของศูนย์ข้าวบ้านถลุงเหล็ก เรามาดูกระท่อมก่อนนะครับ
อ้าวเหรอคะ ค่ะ
โอ้ต้นละพันห้า
แน่นอนค่ะอยู่บ้านนนทองค่ะ
อ๋อของเราอยู่นนทองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่อยู่อันนี้ตำบลนนทองกับตำบลนนสะอาดค่ะ เพราะว่าอ่าปลูกมาได้
นนทอง นนทองนนสะอาด
หกเดือนแล้วค่ะ
อันนี้หกเดือนแล้ว
ใช่ใช่ใช่เก็บขายได้แล้วนะคะ
อันนั้นน้ำกระท่อม
ได้ค่ะชิมไหมคะ
เราจะชิมน้ำกระท่อมกันนะครับ
กินตอนนี้ คือตอนนี้ค่ะ
ฮะ
กินกลางวันคือกลางวันกินกลางคืนคือกลางคืนค่ะ มันเป็นผลิตภัณฑ์ของพื้นที่ฟาร์มเองค่ะ ใช่
ฟาร์มอยู่ตรงไหนครับ
นนทอง
ฟาร์มอยู่นนทอง
ใช่ค่ะ ตรงตรงเลย อ่า ตรงรีสอร์ทนะคะ
ถ้าถ้าถ้ามีคนสนใจจะติดต่อขอซื้อเบี้ยเออเบี้ยเป็นเป็นพันกระท่อม
จัดไป ห้าสิบบาท ใช่ค่ะ
ต้นละห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
ติดต่อยังไงครับ
ใช่ค่ะ อะไรนะคะ
ฝากเบอร์โทรหน่อยฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
จ้ะเบอร์โทรศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่งเก้าสองสามห้าสองค่ะ แล้วก็ตำบลนนสะอาดของแม่ตู้นะคะ
อ๋อนมสะอาดของแม่ตุ๊
ค่ะค่ะนะคะ คือมันขายได้จริง
เรา
ๆอะค่ะ ค่ะ คือตรงตรงตรงนี้คือของแม่ตู้ของกำนันตุ๊
ของแม่ตุ๊ แกแกเอาเอา ลงตรงไหนแปลงตรงไหนแกเอาลง
แปลงอะเหรอคะ
อ่า
จริง ๆ แล้วแปลงอยู่ที่รีสอร์ทแต่ว่าเป็นศูนย์รับซื้อคือตำบลนนสะอาดกับตำบลนนทองสองที่ค่ะ
อ่า
อันนี้สร้างสร้างรายได้จริงๆเพราะว่าดิฉันทำมาก่อนนะเน่งเน่งเอาน้ำกระท่อมให้อ่า
ของของของพอดีเราได้น้ำกระท่อมมานะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกระท่อมกันดีกว่า รสชาติไม่รู้จะเป็นยังไง ไม่มีกลิ่นนะ จะบอกไงดีอ่ะ มันเป็นน้ำต้มกระท่อมนะมันไม่ได้มีรสชาติเลยก็จะเป็น ออกติดหวานๆปลายลิ้นนิดนึงนะครับแต่ไม่รู้ว่ากินแล้วมันจะคึกไหม <laughs> นะครับเนี่ยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศของงานบุญกุ้มข้าวของอำเภอแวงใหญ่เรานะครับผมต้องบอกก่อนว่าปีนี้เป็นงานที่จัดแบบขนาดย่อมนะครับก็คือด้วยสถานการณ์โควิดนะครับผมเราไม่สามารถที่จะจัดใหญ่กว่านี้ได้นะครับผม ก็บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ ชอบหรือใครอยากที่จะมาเห็นบรรยากาศจริงๆนะครับเขาจัดปีละครั้งนะครับจัดทุกๆเดือนมกราของปีนะครับผมสำหรับปีหน้านะครับจะจัดปีจะจัดตอนไหนอีกนั้นนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกทีนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมมาจนถึงตรงนี้นะครับผม สำหรับคลิปหน้าเราจะทำอะไรกันนั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับผมเพื่อจะได้ติดตามว่าผมจะนำเสนออะไรในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
ขอนแก่นลมแค้นดินแดนดอกคู พุทธศาสตร์ร่มเย็นไพบูลย์จึงรุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์ ประเทศทางแขกเหนือสิโรดม